เฮ้ยถูกมาเติมเสียอีกแล้วแล้วกูจะเติมเกมยังไงวะเนี่ย
โอ้ย ไอ้บ้านนอก เดี๋ยวนี้เขามีเว็บเติมเกมกันแล้ว ต้องนี่เลย ArcShop เว็บเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆพร้อมให้บริการไม่ว่าจะเป็น Roblox Free Fire RoV หรือแม้กระทั่งบัตรเติมเกมต่างๆอีกมากมาย เติมง่ายได้ของก็ง่าย ต้อง ArcShop เท่านั้น
ต้องหลบก่อนต้องหลบก่อนเดี๋ยวคนเห็น มีใครเห็นซูซี่บ้างไหมเนี่ย ชอบเดินตามจังเลยเวลาเข้า map มาเนี่ย อุ๊ยท่านผู้ชม นี่กูเสียงเหมือนซูซี่หรือยังวะ ไม่ได้อัดนานแล้วลืมเสียงโอ้เอาเป็นว่ามันจะเหมือนหรือไม่เหมือนก็ช่างมันเถอะนะ จะหลบคนพวกนี้ยังไงดีนะ ถ้าเดินไปเขาต้องเดินตามซูซี่แน่ๆเลยอะเฮ้ยแต่ซูซี่อะกระแสเริ่มตกแล้วอุ๊ย <laughs> เหมือนพูดตัดกำลังใจตัวเองเลย ไม่มีใครรู้จักซูซี่หรอก เดินไปเลย เฮ้ยอาจจะจริงนะเนี่ย เหมือนทุกคนเริ่มลืมซูซี่กันไปหมดแล้วอะ <laughs> พูดเลยก็เสียใจ อันนี้อะไรอะน้ำมะนาวนางนาค ก่อนตายต้องลองชิม 40 สลึง 10 บาท สรุปมัน40 สลึงหรือ 10 บาทวะเนี่ย อ่ะ งั้นขอแก้วนึงแล้วกันนะคะ มาซีมาซีลองชิมหน่อย ปึ๊บ อย่าเพิ่งเข้าใกล้ซูซี่ค่ะ อย่ารู้ว่าเป็น FC แต่ <coughs> ทำไมน้ำรสชาติมัน กินแล้วหน้าเขียวเลย <coughs> รู้สึกหน้าใส อันนี้น่าจะเป็นน้ำใบบัวบก อุ้ยรสชาติแย่มากเลยอะแต่เสียดายอะขออีกสักอึกแล้วกันนะ ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้ง อุ้ยตรงนี้อัปเดตใหม่นี่นาน่าวายจังเลยว้าวว้าวมีปลาด้วย ปลาอะไรอะปลายุด เมื่อไหร่จะออกก็ไม่รู้ แล้วนี่มันร้านอะไรกันน่ะ ขายอะไรอะคะพ่อค้าขายหรือเปล่า ขายโลงศพอะสนใจซื้อไหม พอดีว่ายังไม่ต้องใช้อะค่ะ ถ้ามึงกลับเข้ามาในร้านกูอีกที มึงได้ใช้บริการกูแน่อีซูซี่ น่ากลัว เขาขู่ฆ่าซูซี่อะทุกคน ใจร้ายที่สุดเลยอะฆ่าคนน่ารักได้ยังไงกันเนี่ยลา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 เฮ้ยมึงจะฟันอะไรกันนะกันหนาวะเสียงอะไรวะเนี่ยเฮ้ย พ่อหนุ่มเป็นใครอะอุ้ยพ่อหนุ่มคนนี้เป็นชาวแอฟริกาซะด้วย น่าจะใหญ่น่าดู หมายถึง หมายถึงเฮ้ยมึงเป็นพระมึงเป็นพระไอ้สัตว์เฮ้ยกูเป็นสีกาเฮ้ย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 มาศาสนา เฮ้ยเอาไปนะพาเอาไป ก็จะสวีกับคนนี้ มาเดินตามทำไมก็ไม่รู้ตามมานี่พ่อหนุ่มตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่โอ้ กูเรียกไอ้ดำนี่มึงจะมาทำไมเราพระเนี่ยเฮ้ยพระขับรถได้เหรอเฮ้ยจับศึกนะเรามาหาที่สวีทกับพี่นิโคดีกว่า มาพี่นิโคมาแล้ว โอ้ยรักสามเศร้าหรือยังไงวะเนี่ยนี่พี่นิโค ทำไมมือมันจับ อะ รักสามเศร้าจริงๆด้วยเฮ้ยหรือว่าจริงๆพระอาจจะตามพี่นิโคมาก็ได้อาจจะไม่ได้ตามเราก็ได้แสดงว่าพี่นิโคนี่พี่นิโคพี่ต้องเลือกแล้วแหละว่าจะเลือกใครถ้าพี่อยากบาปปีนต้นงิ้วพี่ก็เลือกพระไปเถอะนะซูซี่ไม่อยากยุ่งด้วยหรอกไปดีกว่าซูซี่อย่าทิ้งไปเลยซูซี่พี่ไม่อยากบาปพี่ไม่อยากตกนรกก็ไปขุดทองกันสิไป มาตามซูซี่ทำไมเล่านี่พี่นิโคพี่นิโคซูซี่พูดเล่นไม่
เพราะคนไม่จำเป็น ก็ต้องเดินจากไป
เฮ้ยอยากได้รถอ่ะเนี่ยซูซี่อยากได้คันสีแดงเนี่ยบาดใจซูซี่เหลือเกินได้เวลาอ่อยผู้ชายแล้ว อ่อยใครไม่อ่อยกูมาอ่อยพระโอ้ยปีนต้นงิ้วแน่กูขอตังค์หน่อยสิอยากได้คันเนี่ยอุ้ยรู้แล้วว่า FC อ่ะมึงก็ให้ตังค์กูหน่อยสิเฮ้ยอยากได้รถเฮ้ยพี่คนนี้ถามว่าเท่าไหร่ 1,500 ค่ะกูหมายถึงรถอีดอกอ๋อ 5,000 ค่ะ 5,000 ก็นึกว่าถามราคาซูซี่โอ้ รอเขาโอนรอเขาโอน โอ้โห ไอ้เหี้ยกูขอ 5,000 มันโอนมาแสนกูเฮ้ยแล้วนะขอบคุณนะคะคนสวยก็อย่างนี้แหละมาดีกว่าว้าวซิ่งต่อไม่รอแล้วนะวายโดนกูหลอกเงินวายวายวาย
โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบก
พี่บอกรถให้ใครอ่ะพี่เป็น FBI มึงมาทำงานจราจรเพื่อ มาทำบุญดีกว่าวันนี้สร้างบาปมาเยอะแล้วเล่นชู้กับพระเนี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอให้บาปที่ซูซี่ทำในวันนี้ซูซี่ไม่ได้ตั้งใจพระเข้ามาหาซูซี่เองก็ขอให้มันเข้าพระสองคนเนี่ยไอเวนบาปที่ซูซี่ได้ก่อขึ้นในวันนี้ขอให้อโหสิกรรมให้ซูซี่ด้วยนะคะสาธุค่ะ เฮ้ยรู้สึกอิ่มบุญแล้วไปดีกว่า มาทำความสะอาดวัดเอาบุญดีกว่านี่เลยไม้กวาดชึบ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 อันนี้คืออะไรอะ click to where เฮ้ย ซูซี่ไม่อยากบวช เกือบไปแล้ว เรียบร้อยบุญที่ทำไปเมื่อกี้หายไปหมดแล้วโอ้ยหนุ่มๆนี่ตามไม่ขาดสายเลยอะรู้สึกร้อนหลังมากเลยอะเหมือนนรกวิ่งตามหลังมายังไงก็ไม่รู้มีร้านสะดวกซื้อด้วยแหละเฮ้ยมีซาลาเปาขนมจีบด้วยอะต้องนี่เลยขนมจีบกุ้ง อร่อยต่อมาก็เป็นซาลาเปา โอ้ยอย่าบังดิเฮ้ยคนกำลัง ASMR ต่อมาก็ต้องไส้กรอกอุ้ยใหญ่ยาวจังเลยอ่ะ อร่อยแล้วนี่อะไรอ่ะจูป้ามิสคืออะไรวะคืออะไรอ่ะอ๋อลูกอม รวมติดพิษ เฮ้ยเกมนี้มีตู้โทรศัพท์ด้วยเหรอไหนลองใช้หน่อยสิฮัลโหลค่ะศูนย์บำบัดคนติดหีใช่ไหมคะมารับพระสองคนนี้ไปหน่อยค่ะตามซูซี่ไม่เลิกเลยค่ะเอากลับไปจำวัดเดี๋ยวนี้เลยนะแม่งตามจังไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่ไงมีป้ายอัปเดตสกาวไอซ์แลนด์เยส มีจริงเหรอวะสงสัยเราต้องไปซื้อเรือเพื่อที่จะไปสกาวไอซ์แลนด์อยากไปอะอยากไปอยากไป ไปซื้อเรือไปซื้อเรือไปซื้อเรือ หุยมีบ้านทรงไทยเพิ่มเข้ามาเหรอเนี่ยสวยจังเลยอะหุยมีเปลให้นอนด้วยเหรอขอนอนบ้างสินอนบ้างนอนบ้างนอนบ้าง ว้าวโอ้ยหัวชนไหหัวชนไหเฮ้ยจระเข้ เฮ้ย เอ้าทำไมจระเข้มันแข่งโป๊กแบบนี้เลยวะ สงสัยเป็นหุ่นโอ้มันหลอกซูซี่ทำไมเนี่ยนี่เลย boat shop ต้องมาซื้อเรือ นี่ไง ซื้อนี่ไปเลย yellow boat 1,000 บาทเอาอันแพงสุดมาเลยไปละจ้าว้าว เดี๋ยวแยกกันนั่งสิหนุ่มๆโอ้ยทำไมมันขับยากขนาดนี้วะโอ้ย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 มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรของมันวะเนี่ยโอ้ยจะถึงไหมเนี่ยวันเนี้ยโดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเล่ เฮ้ยบรรยากาศสวยจังเลยเนาะพระเนาะแต่กูว่ามึงก็ไม่สมควรมานั่งกับกูอยู่ดีแหละอาบัติแน่แล้วมันไปยังไงล่ะเนี่ยสกาวไอซ์แลนด์น่ะนี่ไง อุ้ยพระเห็นไหมน่ะโครงกระดูกอะไรน่ะอุ้ยโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ยนี่มันมังกรที่ซูซี่เลี้ยงไว้ในสมัยก่อนนี่มันชื่อไอ้เควินแต่ก่อนนะเล่นด้วยกันทุกวันเลยอ่ะโอ้ยเดี๋ยวเรือล่มอีกดอกโอเคถึงแล้วจอดจอดจอด ว้าวโคตรใหญ่เลย แล้วแขนกูเป็นอะไรวะเนี่ย เอา มึงเลิกจับใบพัดแล้วอีซูซี่ สงสัยมือมันเกร็งเนาะว้าวเกาะนี้มันมีอะไรให้ทำบ้างเนี่ยเฮ้ยอันนี้เป็นปล่องภูเขาไฟ แต่มันน่าจะปะทุไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ลงไปได้ไหมเนี่ยลงดีไหมวะ ลงดีกว่า ตายเลย ทำไมมันไม่มีใครห้ามกูเลยวะเฮ้ยแล้วกูก็ขี้เกียจพายไปละ เมื่อยแขนชิบหาย